สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ก็กินตำแตงกับขนมจีนจ้า แล้วก็มีไก่ นี่จ้าพี่น้องจ้า ไก่เป็นไอ้นี่เลยเนี่ย ไก่อบพี่น้องจ้าเนี่ย ร้อนๆเลย กินกับขนมจีน ส้มตำ ตำแตงขนมจีน ยอดถั่ว ยอดถั่วดินพี่น้อง ถั่วดินน่ะ ถั่วดินบ้านเองอะ ที่ก็ปลูกเอาไอ้เม็ดมันน่ะ นี่พี่น้อง วันนี้แดดดีดีเลยพี่น้อง แล้วเป็นวันในโรงเรียนปิดดา ก็ปิด2 อาทิตย์พี่น้องเอ้ยแดดดี เด็กน้อยก็ไปเที่ยวกันพ่อแม่พาไปเที่ยวเนาะช่วงนี้เนาะ กินกระยอดถั่วดินพี่น้องจ๋า มันๆ อร่อยดีเด้ มาเด้อพี่น้องมากินด้วยกันเด้อตำแตง กินกับไก่อบ อบครึ่งตัวพี่น้องจ๋าเนี่ย เพราะว่ากินคนเดียวไม่หมดก็เลยเอามาแค่ครึ่งตัว อร่อยอร่อยอ่ะ ขนมจีน อย่างนุ่มเลยพี่น้องเอ้ย วันนี้แดดดีก็จริงพี่น้องจ๋าแต่ก็ยังหนาวอยู่ ไม่ใช่ว่าแดดเราร้อนเนอะพี่น้องเนอะ ไม่ใช่เหมือนบ้านเองเด้พี่น้อง แดดออกในร้อน ตับแตกตับแตกใช่ไหมก็นี่ <laughs> แดดออก ก็นี่แดดออก หนาว ยังเย็นอยู่ ไม่เช่า8 องศาอยู่พี่น้อง ชอบแทะพี่น้อง แทะเลย อบมาร้อนๆแล้วก็มานั่งแทะกระดูกเอาฉันอะ เป็นยังไงเนาะน้องๆ อะไรนะ ชื่ออะไรนะ ไม่เห็นกดคอมเมนต์มาอีกเลยน้องจ๋า เดือนฉายเออเนี่ยน้องเดือนฉายน่ะ เงียบหายไปเลย เราก็ไม่มีเวลาเข้าไปดูน้องเขาดอกพี่น้องเลยมันไม่ขึ้นในโทรศัพท์ เรื่องของเรื่องอ่ะ ถ้ามันขึ้นในโทรศัพท์ก็จะเข้าไปกดติดตามน้องเขาอยู่ เพราะว่าเขากดไอ้นี่ให้เรื่อย เออ ก็เลยยังไม่ได้เห็นของโปรไฟล์น้องเดือนฉายอะไรนั่นนะ ยังไม่เห็นเขาขึ้นมาในโทรศัพท์ ก็เลยยังไม่ได้ติดต่อหรืออะไรไป เห็นแต่น้องเขาคอมเมนต์มาเรื่อยๆ ก็เลย อยากจะขอบใจน้องเขานะ เขาก็ยังเห็นเราเปิดช่องใหม่เด้อเด้อดาดาเขาก็ยังมีน้ำใจมากด subscribe ให้ เนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละวันนี้ก็มีตำแตงขนมจีนแล้วก็มีไก่อบพี่น้องจ๋า เดี๋ยวคลิปหน้ามีอาหารอะไร ก็จะเอามาลงให้พี่น้องดูยังไงคลิปนี้ก็ขอฝากแค่นี้ก่อนนะพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้า